ไปแล้ว มันก็หล่นที่เลย
ยังประกอบไม่เสร็จเลย กล่องอยู่นี่ยังนั่งติดสติกเกอร์อยู่ เอาลงมาลงมา วู้ฮู้ อันนี้ปีนเล่นตั้งแต่ติดไดโนเสาร์ไม่ครบสองข้างอะ อาหารในข้างหนึ่งสไลด์ไปหารถเลยอ่ะไปขึ้นมา ขึ้นดีๆนะจับไว้ เออ นั่งลง ไปวู้ฮู้มีเหมือนตัวแล้วมีเหมือนตัวแล้ว เป็นไร
เจ็บเหรอลูกเจ็บเหรอครับ
อ่ะป้าหลบหน่อยครับ
ไปไป
มาขึ้นมา เล่นทั้งคืน นี่เพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเจอเอาลงไป โอ้โห เอามาอีกวนไปเล่นวนไป ข้าวเครื่องไม่กิน นี่ตั้งใจจะแค่กลับมากินโจ๊กนะพี่ เรารู้สึกลูกคงไม่กินแล้วแหละ น่าจะยังไม่อยู่บนเก้าอี้อ่ะโอ้โห ชอบไหม
ชอบไหมคะ
<laughs> ชอบไหมครับ คุณให้อาหารปลายังลูก คุณลืมปลาหรือเปล่า ลืมปลาไหมครับ เอาไป โอ้ย
เจ็บไหมลูก เจ็บก้นไหม
อ๋อ เราจะไม่ซื้อไม่ซื้อต้องซื้อจนได้ ชอบมากๆวนเมื่อยไหม อ่ะไป วู้ฮู้เอานอนหน่อยนอนเหนื่อยพักเหนื่อยกัน เอาหัวลงมั้งไหม เอาหัวลงเหมือนสไลเดอร์ที่สระว่ายน้ำไหม เย่เห็นว่าย่าย่าย่าไฟสอนเขาไหมไฟไม่ได้สอนหรอกไฟพูดเขาทำตาม อ่ะไปวู้ฮู้
เอาขึ้นไปนอนด้วยไหม ไม่เอาอ่ะ
เอาขึ้นไปชั้นสามไหม
เอาไว้ตรงนี้เนาะ ไม่เวลานอนไม่เอาขึ้นไปนะ
นั่งลง ยังนั่งไม่ทันดีเลยทิ้งตัวลงแล้ว <laughs> ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยพอมันปุนมันทิ้งตัวลงไปแล้วมันสไลด์ไปข้างหลัง เห็นปะเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะ <laughs> นี่ออกมานี่แหละ วนไป